สวัสดีครับคุณนักเรียนปลายทางครับหลังจากที่ได้ต่อนะครับสมบัติของไดโอดนะครับไปแล้วนะครับสำหรับไดโอดไดโอดชนิดแรกนะครับวันนี้เราจะมา ทบทวนนะครับทบทวนแล้วก็คำตอบคำถามนะครับพบกับคำถามในภาพของ ขอภาพ documentation นะครับภาพที่หนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวจะต่อไปที่ PowerPoint นะขอดูวงจรจาก documentation เลยครับผม คำถามถามว่า ศักย์ไฟฟ้า นะภาพนี้นะ ภาพนี้เคยวาดหรือยัง คำถามถามว่าศักย์ไฟฟ้าศักย์ไฟฟ้าเขาศักย์ไฟฟ้านี่คืออะไร เราต้องดูที่ตรงไหนครับ ศักย์ไฟฟ้าดูที่ไหนดูที่แอมมิเตอร์หรือโวลต์มิเตอร์ ดูที่แอมมิเตอร์หรือศักย์ไฟฟ้าดูที่แอมมิเตอร์หรือโวลต์มิเตอร์ครับ ตอบได้ไหม ตอบไม่ได้ติดลบทั้งห้องเลย ฮะ ศักย์ไฟฟ้าต้องดูที่ไหนครับ ดูที่แอมมิเตอร์เอาเอาดูมาเท่าไหร่ เท่าไหร่ครับ วัดดิใครทำมาบ้างวงจรนี้ มีไหม มีไหมครับวงจรนี้มีไหม อ่าคำถามนี้มีหรือยัง เขียนซะเมื่อกี้นี้วาดวาด วาดวงจรหรือยัง คำถามนี้ด้วย
ครูคะมันไอ้นี่เลยอะมันสุดเลยอะ
แสดงว่าเธอผิดแล้ว ก็นักเรียนมาวางไว้ตรงนี้เห็นไหม
แล้วตอนวาง
เออ ใช่ไหม อ้าวอ้าวทำไมล่ะ
ตอนนั้นยังได้อยู่
อืม เอาทำที่ทำขยับขยับขยับ ขยับขยับขยับดีๆอย่าอย่าสับข้างนะแดงอยู่ไหน อันนี้อะไรทำอะไรเนี่ย ไปเช็คดิได้เท่าไหร่เดี๋ยวไปเช็คตรงนั้น อันนี้เลยมีเครื่องนี้เนี่ยเอาเครื่องนี้เลย แอมมิเตอร์ก่อนแอมมิเตอร์เช็คก่อน ได้ไหมครับ แดงอยู่ไหนแดงมาทางไหนอ่า อ้าวดูดูเอาอย่าบังมืออย่าบังอย่าบังดูอ้าวดูโค้ชภาพ ตอนนี้เรากำลังวัด ดูดิโค้ชที่เครื่องวัดอ่าได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่เห็นตัวเลขหน่อยตัวเลขข้างบนน่ะ เอาหลุดแล้วหลุดแล้ว เกือบห้าใช่ไหม เพราะฉะนั้นตอบว่าอะไรครับ เกือบห้าใช่ไหม เอาขอกลับมาที่ documentation หน่อย ฮะเธอวัดดิ เท่าไหร่ครับ เอาไปออกอาการนู่นอ่า ห้ามิลลิแอมแปร์ใช่ไหมที่เราวัดตรงนี้ได้ ห้า
ครูคะผ่านยัง
เดี๋ยวคนหนึ่งเดี๋ยวคนหนึ่งกำลังจะวัด ฮะ
หลายรอบแล้วนะ
กลุ่มเก้าครับแล้วแล้วเธอก็กลับข้าวอีกไม่ใช่เหรอ
กลับข้างไหมอ่ะ ตั้งแต่จุโมงแล้ว
ฮะ รู้แล้วก็เมื่อกี้
กลับข้างแล้ว
เธอกลับข้าวอีกข้างอยู่ไหนอะ
ก็ครูเช็คไปแล้วค่ะรอบนึง
อ่าแล้วของครูปากกาครูไหนอะ
ปากกาครูอยู่ไหนอ่ะ อันนี้ได้ไหม
เอาเธอได้เท่าไหร่ออกอากาศเลยออกอากาศเลย ออกอากาศไป เอาแล้วปากกาคุยวางไว้ไหนเนี่ย เท่าไหร่ครับ เอาดูโคลสภาพใกล้ๆเอาให้ตรงๆให้ตั้งให้ตั้งฉากหน่อย
พอดีเลย
เท่าไหร่ครับ ขยับไปแล้วขยับแล้ว อ่าประมาณเกือบห้านะครับเกือบห้า ต่อไปนะครับอันนี้เราเราเราต่อข้างนี้นะ นี่คือเครื่องนี่ต่อด้านไหนเขาเรียกว่าอะไร ศักย์ไฟฟ้าที่แอโนดนะครับได้กับเกือบห้า ถูกไหม แอโนดคือข้างนี้ถูกไหม ถูกไหมครับ กระแสไฟฟ้าวัดตรงนี้ทีนี้เราจะวัดข้างนี้บ้าง เอาเปลี่ยน เปลี่ยนจุดเปลี่ยนจุดเลย เอากลับข้างกลับข้างเลยเธอยืมเพื่อนห้องนี้ เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้เดี๋ยวคิดให้เดี๋ยวเช็คให้
หนูกลับแล้วอะ
กลับอีกแล้ววัดแล้วเธอวัดไงกลับแล้ววัดเข้าใจไหมครับ เมื่อกี้นี้เมื่อสักครู่นี้ อ่าไม่ใช่กลับหมายความว่าเราเอาสายไฟเนี่ย นักเรียนครับเราเอาสายไฟนี่นะเราถอดอันนี้ออกมาใช่ไหมดูดูดูนี่ ใช่ไหมแล้วก็มาเปลี่ยนมาข้างนี้ มาวัดข้างนี้มามาวัดขานี้บ้าง นี่แอโนดใช่ไหมขาแอโนดได้วัดทางด้านแอโนดที่เราว่าแคโทดว่าจะมีค่าเท่ากันไหม ตอบ
ไม่ใช่ ถามดิ
กลับข้างเลยแต่กลับได้ไหมกลับไหม
กลับยังไงกลับไม่เป็น
กลับไม่เป็นตกนะครับ
เป็นแล้วค่ะเป็นเป็นแล้วเป็นแล้ว
อันนี้มาทำอะไร
กลุ่มเก้าค่ะกลุ่มเก้า
ไปเช็คนู่นนะ
กลุ่มเก้าห้องหนึ่งไม่ใช่
เช็คก่อนดิสลับข้างก่อน เช็คให้แล้วเช็คให้แล้ว
กันนะคะ
อันนี้อะไรครับ สี่ยังไม่อีกสี่สลับข้าง
กลุ่มเก้ากลุ่มเก้าค่ะ
สี่สลับข้าง
กลุ่มเก้า
ครับครับ เฮ้ยเปิดหน้าต่างปิดแอร์ควัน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 ตะกัวเร็ว เปิดหน้าต่างปิดแอร์แล้ว
กลุ่มเก้า
กลุ่มสี่ด้วยนะเมื่อกี้เนี่ย
ค่ะกลุ่มสี่ของคนสุดท้ายกลุ่มสี่ อันนี้ยังไม่เช็คเลยค่ะ กลุ่มเก้า กลับ นี่ด้วยค่ะ
ฮะ
นี่ค่ะ
เท่าไหร่ครับอ่าเธอพานุวัฒน์กลุ่มนี้อ่านง่ายๆเธอกลับข้าง อันนี้ง่ายของกลุ่มพานุวัฒน์ง่ายๆประมาณห้านะใกล้เคียงมากเลยห้าอ่าโอเคเดี๋ยวพานุวัฒน์นะ เปลี่ยนข้างไหนอ่ะ เมื่อกี้ว่าข้างนี้ใช่ไหม ขานี้เราเปลี่ยนข้างนี้บ้าง นึกออกไหมครับเอาแล้วโอ้โหแล้วมันออกไม่ได้นี่เนาะ เธอต่อไม่ได้ในข้างนี้ เธอต้องตัวนี้ออกมาเชื่อมตัวนี้นึกออกไหมครับ เอาตัวนี้มาเชื่อมตัวนี้นะแล้วเอานี้สายไฟปิดนี่เข้าใจไหมครับ นึกออกไหมแล้วเดี๋ยวเราดูว่าวัดเราวัดเรามาวัดตรงนี้ว่าจะได้เท่าไหร่โอเคไหมทำในชั่วโมงเนี้ยมีไหมขอเพื่อนหน่อย กลับก็ยัง ทดสอบ
ได้ที่ยี่สิบกับสามสองค่ะ
ฮะ
ได้ที่ยี่สิบกับสามสอง กลุ่มเก้า เนี่ยค่ะ
เดี๋ยวทำให้เองไม่เป็นไรหรอก
สามสองเลยค่ะ
เธอก็ทำแค่นี้ อ่า เมื่อกี้กลุ่มใครอ่ะ กลุ่มของพนุวัฒน์ใช่ไหม ของเธออะไร อะไรครับ กลุ่มอะไร อันไหน อันไหนอันสุดท้ายนี่เหรอ ทดลองยัง ทดสอบกับขั้วไหมดูดิ ฮะ มีกระแสไฟฟ้าไหม มีไหมครับ เปิดเลยมันจะต้องไม่มีถูกไหมเล่า ถูกป่ะ มันจะต้องไม่มีกระแสไฟฟ้าถูกป่ะกลับข้างกันน่ะ มีกระแสไฟฟ้าไหม นี่เปิดสวิตช์ดิเปิดปิดดิ เปิดปิดเปิด อ่าอ่า อ่าไปได้ไปได้
ครับเขียนเก้าอันที่สี่ครับ
ฮะ
เก้าครับ
ห้องอะไร
ห้องสี่ครับ
ทำอะไรอ่ะ
อันที่สี่
ครับ เนี่ยเหรอ
สองก็ครู หนูกลุ่มสอง
เรียบร้อยแล้วรูปแล้ว
กลุ่มสอง
ใกล้ๆเดี๋ยวให้เขาใกล้ๆพี่เขาใกล้ๆกี่แอม กี่กี่มิลลิแอมแปร์ เกือบห้า
ผ่านไม่ได้ใช้
อ่าเกือบห้าเดี๋ยวเธอเดี๋ยวเธอลองไป เดี๋ยวนี้เธอก็อะไรอ่ะเธอต่อไงอ่ะ เปลี่ยนมาอยู่ข้างนี้ถอดถอดสายนี้ออกนึกออกไหมครับ สอดเปลี่ยนข้างนี้มาอยู่ข้างนี้นึกออกไหม หรือไม่เอาคู่นี้ก็ได้คู่นี้ก็ได้ที่เธอทำถูกไหมคู่นี้ก็ได้แต่ครั้งนี้เธอต้องมาปิดถูกไหม ปิดตรงนี้แล้วก็มาต่อนี้เพื่อจะดูว่าขาข้างเนี้ย ขาข้างนี้มีกระแสไฟฟ้าเท่าไหร่ตอนนี้เรารู้แล้วขาข้างนี้มีค่าเท่าไหร่นะ เกือบเกือบสี่ เกือบห้ามิลลิแอมแปร์ใช่ไหมเรามาเอาข้างนี้บ้าง ต่อข้างนี้เออเธอเอานี้ออกแล้วมาต่อเชื่อมตรงนี้แค่นี้เอง นะครับอ่ะให้เวลาเลยจะได้เร็วๆได้ตอบถูกครับ เราจะเอาเครื่องวัดกระแสฟ้ามาวัดข้างนี้บ้างนะครับนักเรียนครับ ข้างนี้จะได้เท่ากับนี้ไหม มากกว่าหรือน้อยกว่านะครับ ดูที่ดูที่เครื่องวัดตัวนี้เพียง อ่าใกล้เคียงไหมเท่ากันไหมเท่ากันไหมครับ ก็เมื่อกี้นี้ก็เท่ากันนี้นะ ใช่ป่ะ โอเคเกือบแล้วไอ้อันที่เท่าเท่ากับห้าไปไหนแล้วนะ เท่ากับห้ามิลลิแอมแปร์มีค่าเท่ากันไหมครับ เท่ากันไหม ระหว่างขั้วแอโนดขั้วแคโทดเท่ากัน ตอบครับตอบศักย์ไฟฟ้าที่ขั้วแอโนดกับขั้วศักย์ไฟฟ้าที่แคโทดต่างกันเท่าใด ตอบว่าอะไรครับ ตอบว่าไม่ต่างกันนะครับ และต่างกันอย่างไร เท่ากัน มีค่าเท่ากัน ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ อาจารย์วิทยาลัยการอาชีพที่ให้ความรู้เรื่องเรื่องนี้มา ไปถามมางง <laughs> เข้าใจยังอ่าอย่าลืมบันทึกผลครับเดี๋ยวทำข้อสอบไม่ได้ เอาเลขากลุ่มครับเลขากลุ่มบันทึกเลยข้อนี้ ไม่จดไว้ทำมาข้อสอบไม่ได้ไม่รู้ด้วยนะ ทดลองให้เห็นจ่าๆเลยนะครับว่าต่างกันหรือไม่ต่างกัน ครับ อันนี้แอโนดนี่คือแคโทดนะครับมีค่าเท่ากัน ตอบยัง กลับไปที่ PowerPoint ครั้งครับ PowerPoint ครั้งหนึ่ง อย่าลืมนะข้อนี้ ไม่เขียนลงไปแล้วจะเสียใจ